หลังจากถูกองค์ชายเจ๋าหยางลากออกมาจากห้องเก็บผักเน่า หลินเวยเหวยก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังฝันไป นางถูกพามายังตำหนักหยกกระจ่าง ที่ประทับขององค์ชายสี่ ที่นี่งดงามราวกับแดนสวรรค์ แต่กลับดูเงียบเหงาและไร้ชีวิตชีวา เหมือนเจ้าของไม่ผิด นี่คือครัวของเจ้า ไวไวเบิกตากว้าง เบื้องหน้าคือห้องครัวที่ใหญ่โตและสะอาดเอี่ยมอ่อง ที่สุดเท่าที่นางเคยเห็น มีหม้อทองเหลือง กระทะเหล็กแขวนเรียงรายเป็นระเบียบ แต่วินาทีต่อมา นางก็อยากจะกรีดออกมา พอใจบ้านผีสิ ครัวใหญ่โตขนาดนี้ แต่ไม่มีซอสปรุงรส ไม่มีน้ำมันหอย ไม่มีแม้แต่ซีอิ๊วดีๆสักยี่ห้อ นี่มันครัวสุดหรูที่ไม่มีอะไรเลยชัดๆ ฉันจะทำอาหารอร่อยๆได้ยังไงกันเนี่ย ข้าหิวแล้ว จงทำอาหารเช้าที่เลิศรสเหมือนเมื่อคืนมาให้ข้ากินเดี๋ยวนี้ งานเข้าของจริงแล้ว แต่วีวีในร่างเวยเหวยก็ตั้งสติ ในเมื่อไม่มีซอส เราก็ต้องสู้ด้วยวัตถุดิบและเทคนิค นางปฏิเสธวัตถุดิบชั้นเลิศอย่างรังนนหรือหูฉลาม แล้วสั่งให้เสี่ยวจูไปหาของง่ายๆมาแทน ไข่ไก่สดๆ ต้นหอม เกลือ และมันหมูแข็ง เมื่อได้ของครบ นางก็เริ่มลงมือทันที นางตอกไข่ใส่ชาม เติมน้ำในอัตราส่วนที่พอเหมาะ จากนั้นก็ทำในสิ่งที่ทำให้เสี่ยวจูต้องอ้าปากค้าง นั่นคือนำกระชอนผ้ามากรองส่วนผสมของไข่ถึง3 ครั้ง เพื่อความเนียนนุ่มดุจแพรไหมอย่างไรเล่า นางนำไข่ไปนึ่งด้วยไฟอ่อนอย่างพิถีพิถัน ขณะเดียวกันก็เจียวน้ำมันหมูใส่ต้นหอม จนกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทั้งตำหนัก ไม่นานนัก อาหารเช้าก็ถูกนำมาเสิร์ฟ มันเป็นเพียงไข่ตุ๋นสีเหลืองนวลธรรมดาในถ้วยกระเบื้องใบเล็ก นี่หรืออาหารสวรรค์มื้อเช้าของข้า หน้าตาจืดชืดสิ้นดี องค์ชายตักไข่ตุ๋นเข้าปากอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก และในวินาทีนั้นเอง ดวงตาของเขาก็เบิกตากว้างขึ้นอีกครั้ง เนื้อไข่ มันไม่ใช่ไข่ตุ๋นธรรมดา มันเนียน นุ่ม ละมุนลิ้น ราวกับกำลังละลายหายไปในปาก รสชาติเค็มอ่อนๆผสมกับความหอมหวานของน้ำมันหมูและต้นหอมได้อย่างลงตัวที่สุด มันเรียบง่าย แต่สมบูรณ์แบบ สวรรค์ นี่มันไม่ใช่ไข่ตุ๋น มันคือปุยเมฆบนสวรรค์ชัดๆ อร่อย อร่อยเหลือเกิน หลังจากกินจนหมดถ้วยในพริบตา องค์ชายก็ทรงตัดสินพระทัยทันที พระองค์ปลดป้ายทองคำที่ห้อยอยู่ที่เอว ออกมาแล้วโยนให้นาง เอาไป นี่คือป้ายทองบัญชาของข้า ป้ายนี้จะทำให้เจ้าเข้าไปในห้องครัวใหญ่ หรือแม้แต่คลังสมุนไพรหลวงได้ทุกที่ อยากได้วัตถุดิบอะไร ไปเลือกเอาเอง ใครขวางเจ้า ก็เหมือนขวางข้า เวยเวยยืนถือป้ายทองคำนั้นนิ่งอึ้ง นางกำนัลปลายแถวที่เมื่อวันยังต้องกินข้าวต้มล้างหม้อ บัดนี้กลับได้รับป้ายอาญาสิทธิ์ที่สามารถเข้าออกคลังเสบียงที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินได้ตามใจชอบ นางเงยหน้ามององค์ชายจอมเขมย แล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ ดูเหมือนว่า ชีวิตใหม่ของฉัน มันจะปั่นป่วนกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย